สวัสดีครับน้องเอมาแล้ว
สวัสดีค่ะ พี่แก้วดอกบานไม่รู้โรยก็มาแล้ว
สวัสดีทุกทุกคนนะครับสวัสดีมิตรรักแฟนเพลงน้องเอครับผม
สวัสดีค่ะ ค่ะ
วันนี้เอและพี่แก้วนะครับพามาอยู่ที่ จวดคาเฟ่ขอน่แก่นนะครับ
ชวดคาเฟ ค่ะ
วันนี้เราจะมาทานข้าวกันนะครับแล้วก็แยกย้ายเนาะพี่สาวแยกย้ายแล้ว
ใจค่ะว้า ยดีใจดีใจ
โอ๊ยโอ๊ย ดีใจพะนะ
ดีใจจะได้แยกค่ะ
ก็ต่างคนก็ต่างมีภารกิจนะครับแก้วก็จะกลับกรุงเทพนะครับน้องเอก็จะไปอุดรนะครับแล้วก็ทำงานนะครับผมแต่จะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเราจะพามากินข้าวกันก่อนนะครับมื้อนี้จะพามากินอย่าง
ค่ะ
กินกล้อย
ก้อยค่ะก้อยแกอีสานของบ้านเราลาบก้อยซอยจุค่ะ
เดี๋ยวจะเป็นยังไงตามไปเลยครับซึ่ง
ตามมาค่ะ
ตอนนี้ข้าวกับอยู่ที่คาเฟ่นะครับแล้วก็กินข้าวเสร็จแล้วนะครับอิ่มหลายพี่น้องแล้วก็ ล่อ ชิวๆนะครับนั่งชิวๆนะครับผมก็บ่มีอย่างมากมายครับมื้อนี้ก็คือว่าเป็นวันพักผ่อนเนาะพี่สาวเนาะ
ได้ค่ะ
เป็นวันพักผ่อนแล้วก็เป็นวันที่แบบว่าชิวๆนะครับก่อนที่พี่แก้วจะกลับกรุงเทพนะครับผมวันนี้ก็เลยแบบมานั่งกินข้าวชิวๆอยู่ที่จวดคาเฟ่นะครับขอนแก่นนะครับเพื่อจะ รอส่งพี่สาวกลับกรุงเทพนะครับ เดี๋ยวให้หันไปเบิ่ง คุณ นอนเองเทงอยู่พุ่นนะพี่น้องโอ้ยนางเอกมิวสิก นางเอกช่องน้องเอมาแล้วนะครับคุณนะ โบกมือเลยค่ะ คุณนะ <laughs> เป็นวันพักผ่อนสบายๆนะครับถือว่า หลังจากที่ไปทำบุญไปกินข้าวไปนู่นนี่นั่นนะครับผมแล้วก็เลยมาพักผ่อนที่นี่นะครับจวดคาเฟ่นะครับขอนแก่นเนาะ ก็จังใดก็ อย่าลืมนะครับฝากน้องเอมาแล้วนะครับแล้วก็ เป็นกำลังแรงใจนะครับให้น้องเอมาด้วยนะครับผมอะไร
ฝากพี่แก้วคนแก่ๆอยู่ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยคนนะคะ
ยังไม่ปิดคลิปเดี๋ยว เดี๋ยวจังใดแบบใดเข้าไปเบิ้งนะครับว่าจวดคาเฟ่เป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปดูเลยนะครับบรรยากาศของจวดคาเฟ่เป็นยังไงนะครับตามไปเลย ตอนนี้เราอยู่ที่จวดคาเฟ่นะครับเบิ้งบรรยากาศพี่น้อง เหมือนกับอยู่ที่บาหลีเลยนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ซุ้มสามสิบเอ็ดนะครับ เอ้าพี่แก้ว อุ้ย
สวัสดีค่ะ
เซอร์ไพรส์มากเลยค่ะ
เหรอ มาได้ไงคะเนี่ย
อ๋อพี่แก้วมาได้ยังไงคะ
เอาเหรอคะเอาตายแล้วมาเจอทุกไปบังเอิญมากเลย
มากับเด็กเหรอคะนี่
ปรากฏรอยตามเหรอมากับ
พี่แก้วมานั่งกับเด็กเหรอคะ
เด็กค่ะ
อุ้ยอุตส่าห์แอบมาบอก
มากินเด็กไม่ได้แอบค่ะมาตรงๆเลยค่ะ
<laughs> ตอนนี้อยู่ที่จวดขอนแก่นนะครับป้ามาหอพี่แก้วแม่
เจอกันแล้วค่ะ
นี่จวดขอนแก่นนะครับ สะสวย นะครับเดี๋ยวมากินข้าวกันครับ ครับตอนนี้เท่ากับกินข้าวอิ่มแล้วนะครับผมแล้วก็มานั่งชิวๆอยู่ จวดคาเฟ่นะครับขอนแก่นเพื่อจะรอส่งพี่พี่สาวนะครับกับกรุงเทพนะครับผมก่อนอื่นนะครับน้องเอก็ไม่มีอะไรครับวันนี้นะครับก็อยากจะขอกราบขอบพระคุณนะครับ
ค่ะ
เอฟ ซี ทุกคนที่ผ่านมานะครับตลอดระยะเวลานะครับที่ผ่านมาแล้วก็ขอบคุณพี่แก้วนะครับขอบคุณพี่สาวสุดที่รักของน้องเอนะครับที่ ที่เดินทางมาเจอกันในวันนี้ตั้งแต่ยี่สิบสองเนาะ
ใช่ค่ะ
ตั้งแต่ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด หนึ่ง สอง เก้าวันเลยพี่สาวเกือบสิบวันแล้วนะครับที่เราอยู่ด้วยกันนะครับก็ก็รู้สึกว่ามีความรู้สึกที่ดีนะครับแล้วก็ขอบคุณพี่สาวคนนี้ที่คอยดูแล
ใช่ค่ะ
take care นะครับแล้วก็จนมาถึงวันนี้นะครับก็ถือว่า มีความรักความผูกพันเนาะมีความรักความ
ถูกต้องค่ะ
รู้สึกที่ดีแต่ว่าความสัมพันธ์ตรงนี้มันมันมีมาตั้งนานแล้วละครับแต่ว่าวันนี้มันเหมือนกับว่ามาเชื่อมสัมพันธ์ให้มันลึกซึ้งมากกว่าเดิมนะครับผม
มีเวลามา
มีเวลาได้ได้มาเรียนรู้กันเพิ่มนะครับแล้วก็
มีเวลา
น้องเอก็จะบอกตรงนี้เลยนะครับว่าน้องเอก็จะขอจองกรรมจองเวรพี่แก้วตลอดไป
ตายแล้วพูดน่ากลัวจังเลยค่ะ ทำไงดี
น้อง น้องเอก็จะขอ ขอเป็นน้องน้องรักของพี่แก้วตลอดไปนะครับแล้วก็
ค่ะ
ขอให้พี่แก้วมีน้องคนนี้ที่น่ารักแบบนี้ตลอดไปนะครับ
น่ารักแล้วเหรอ
วันนี้ไม่มีอะไรวันนี้เป็นสบายสบายสบายนะครับ
น่ารักแล้วเหรอ ค่ะค่ะค่ะ
แล้วพี่แก้วล่ะคะ
ส่วนพี่แก้วก็ อันดับแรกก็ต้องขอขอบคุณน้องเอก่อนนะคะ น้องสาวที่น่ารัก ตั้งแต่ตลอดการเดินทางตั้งแต่วันที่ยี่สิบสองที่มา ก็น้องเอใส่ใจ take care ดูแลพี่สาวดีทุกอย่าง ไม่ว่าเรื่องอาหารการกิน ไม่ว่าการเดินทางว่าอำนวยความสะดวกเรื่องที่พักเรื่องอะไร คือทำให้พี่สาวได้เต็มที่มาก และเป็นคนที่น่ารักมากนะคะ
ขอบคุณ
ขอบคุณน้องสำหรับทุกสิ่งทุกอย่าง
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญ พี่แก้วขอขอบคุณพี่พี่ เอฟ ซี ทุกๆคนนะคะ น้องๆพี่ๆป้าๆหลายๆท่านที่เข้ามาชมแก้วกับน้องเอมาแล้ว ก็ ขอบพระคุณมากค่ะที่เข้ามาชมแล้วก็ติดตามทุกคำชมก็เป็นกำลังใจให้กับแก้วแล้วก็น้องเอได้ทำบุญได้ทำสิ่งดีๆให้กับสังคมต่อไป
ครับ
ก็ขอบพระคุณมากๆค่ะที่ติดตาม
เดี๋ยวพี่แก้วก็จะกลับกรุงเทพแล้วเนาะเดี๋ยวแต่ก็พี่แก้วก็ยังจะแบบว่าอยากอาจจะถ้าใครคิดถึงนะครับก็อาจจะส่งคลิปมาให้ลงบ้างนะครับผมแต่ก็ยังไม่ได้หายไปไหนเลยนะครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ นะ <laughs>
ก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับที่ที่ติชมเข้ามาเนาะมี
ค่ะ
มีทั้งคนรักคนไม่ชอบนั่นแหละครับ แต่ก็เดี๋ยวเราจะกลับเก็บมาพัฒนาคลิปเราให้มันดีขึ้นนะครับขอเป็นอีกส่วนหนึ่งให้เป็นแง่คิดในเรื่องของความรัก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ในความรักพี่รักน้องเนาะ
ถูกต้องค่ะ
ขอเป็นอีกกระบอกเสียงหนึ่งใน สื่อออกไปให้ให้เห็นถึงความรักนะครับไม่ว่าจะเป็นความรักพี่รักน้อง ความรักเพื่อน แล้วก็ความรักครอบครัวความรักพ่อแม่นะครับ ช่องน้องเอนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกกระบอกเสียงหนึ่ง สื่อให้เห็นถึงความรักทุกๆคน
ค่ะ
ผ่านช่องน้องเอออกไปนะครับผมอย่างทุกอย่างตอนนี้นะครับ
ต้อง
เราเอกับพี่แก้วนะครับ ก็รัก เอฟ ซี ทุกคนนะครับ ที่เข้ามาให้กำลังใจ มีอะไรก็สามารถติชมกันได้นะครับเราก็พร้อมที่จะปรับปรุงแล้วก็พัฒนาต่อไปนะครับผม
ใช่ค่ะ ดีใจแล้วก็มีความสุขทุกเม้นต์ทุกคอมเมนต์ที่เข้ามาเวลาอ่านแล้วรู้สึกดีใจแล้วก็ปลื้มใจมากๆค่ะ แล้วก็เดี๋ยวก็จะเดินทางเข้ากรุงเทพแล้วก็ถ้าเจอพี่แก้วไปคอมเมนต์ที่ไหนก็ทักทายด้วยนะ อย่าปล่อยพี่แก้วเหงานะคะ
เดี๋ยวน้องเอแกเดี๋ยวเดือนหน้าก็ได้ไปหาพี่แก้วอีกเหมือนเดิมนะครับไปค่ะ
อีกแล้วเหรอ
เพราะว่าน้องเอมีงานที่กรุงเทพบ่อยนะครับก็จะลงไปหาพี่สาวอยู่แล้ว แล้วก็มีอะไรก็คุยกันเหมือนเดิมนะครับ ผมก็ขอขอบพระคุณนะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ทุกคนนะครับฮักกันแพ่งกันไว้เด้อฮักกันไว้สามัคคีกันไว้คือข้าวเหนียวหนึ่งไหมยาสีไม่แตกมางคือจังนามถือข้าวเหนียวเด้อพี่น้องเด้อไปละครับผม
ค่ะ ไปแล้วค่ะขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย
เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย
ฝากใจ ไว้ให้เธอกับฉัน ห่วงใยกัน ทุกทุกวันเวลา ด้วยรัก ที่เราเคยสร้างมา มันรักษาและคอยดูแล ดวงใจ สบายเหมือนที่เคยบอกกัน ถูกใจกัน ก็ยังคบกันไป สร้างสม ความรู้สึกมากมายเก็บเอาไว้เป็นกำลังใจ ที่ดี เก็บไว้ ทุกๆเรื่องราว รอยยิ้ม ที่เราเคยมี เก็บไว้ รวมกันเป็นภาพดีๆสิ่งเหล่านี้คือความทรงจำตลอดไป